แล้วกันนะครับ ให้ดูทีเดียวครบทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งบริเวณ โดยรวมโดยรอบนะครับ แล้วก็ ตัวบ้านภายในนะครับ ครบไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว ก่อนอื่นสลับกล้องนิดนึงนะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ครับด้าน ตรงเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีประมาณ ห้าสิบหลังนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบแปลงผู้ผิด ห้าสิบแปลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ด้านหน้าโครงการนะครับ ตรงออกไปประมาณเข้ามาจากปากซอยประมาณสัก สองร้อยเมตร สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ และนี่คือ ตัวบ้านเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับ อ่ะ มาจินนี่มา จินนี่มาลูก มาเร็ว พอเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับ อ่า เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้เช่นเคยครับ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียในการเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้จะมีต้นหูกระจง ใหญ่นะครับ สองต้นเลยสำหรับเป็นให้ร่มเงานะครับ ให้ความร่มรื่นนะครับ ในการที่เรา จอดรถตรงนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็ประมาณสักสามเมตรได้นะครับ ชนกับรั้วนะครับ แล้วก็ จะเป็น ลาน คอนกรีตนะครับ ไว้สำหรับทำกิจกรรมปาร์ตี้ปิ้งย่างหรือ นั่ง ชิลๆนั่งดิ้งกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็ นี่ ตัวนี้นี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ มะม่วงสามฤดูนะครับอันนี้มะม่วงสามฤดูนี่ต้นนี้นี่ดกมากเลยนะครับ เวลาออกลูกมานี่ทั้งที่ทั้งทั้งทุกทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ออกลูกมานี่ ออกดกมากเลยนะครับ ฮะก็อายุก็ น่าจะ เข้าปีที่เก้าแล้วนะต้นนี้นะครับผมอายุเยอะแล้วต้นใหญ่เริ่มเลยนะครับผม ทางเดินตรงสนามหญ้านะครับ ก็จะปูด้วยคอนกรีตแล้วก็ แปะด้วยหินนะครับ เดินเล่นได้สบายนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็น โรงเรือนนะสำหรับปลูกต้นไม้นะครับผมถ้าใครชอบปลูกผักไฮโดรปลูกผักออร์แกนิกนะครับ ก็สามารถปลูกในโรงเรือนนี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะด้านหลังของตัวบ้านนะครับ บ้านนี้นะครับก็จะมีแอร์อยู่สองเครื่องนะครับสอง สองหลังนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นแอร์ของยี่ห้อ Element นะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เราให้คนงานนะครับมาตัดหญ้าไว้ให้นะครับ นี่อีกต้นไม้ภายในบ้านนะครับก็จะมี กอไผ่นะครับกอไผ่นี้เวลาที่โอ้โหหน้าฝนนี่ แตกหน่อดีมากนะครับแล้วก็ มีผึ้งนะครับชอบมา ทำรังนะครับ ผึ้งชอบมาทำรังอยู่ใต้ต้น ในในกอไผ่นะครับ ผมก็จะชอบมามามาตัดน้ำผึ้งนะครับมาเก็บน้ำผึ้งไป นะครับไปกินได้นะครับ การที่มีผึ้งมาทำรังนะครับก็ มันเป็นสัญญาณบอกนะครับว่า บ้านเรามัน ปลอดภัยนะครับมีไม่มีสารเคมีนะครับเพราะปกติแล้วผึ้งเขาจะไวต่อสารเคมีมากเลยนะครับ เห็นไหมนี่จินนี่พาชมนะ นะครับ อันนี้ก็จะมี ต้นยอนะครับต้นยอใครไม่เคยเห็นลูกยอนี่นะครับ มีลูกยอด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบทำห่อหมกเนาะ อ่า คนที่ชอบทำห่อหมก นี่เลยมีลูกยอใบยอด้วยนะครับสามารถที่จะ นำไปปรุงอาหารได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีชะอมนะครับปลูกชะอมไว้ด้วยนะครับอันนี้ชะอมริมรั้วสามารถเก็บมาเจียวไข่จิ้มน้ำพริกนะฮะได้สบายๆแล้วก็ต้นนี้จะเป็นมะขามนะครับเป็นมะขามเปรี้ยวนะ นะครับเป็นมะขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวนี่ก็ สองสามฝักนี่ก็ยี่สิบบาทแล้วนะครับแพงมากนะครับ ผลิตผลทางการเกษตรนะครับบอกเลยว่าแพงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับใครมีพื้นที่ สำหรับปลูกนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้เลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูใต้ถุนบ้านกันบ้างนะครับเห็นไหมฮะ ถ้ามองออกไปข้างหน้าบ้านนะครับ มองไปทางหน้าบ้านนู่นเลยครับหูกระจงต้นใหญ่นะครับ สามารถให้ร่มเงาได้จริงๆ บรรยากาศตอนนี้นะครับก็แสงแดดนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นทิศตะวันออกนะ นะครับบ้านหันหน้าทางด้านทิศใต้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะสามารถจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆได้เลยนะครับตรง ก่อนที่จะขึ้นบันไดนะครับ นี่บันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ใต้ถุนบ้าน ลมโชยเย็นสบายนะครับลมโชยเย็นสบายมากเลยทีเดียวนะครับ ดู บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ถ้าพอเที่ยงแล้วเนี่ยนะครับ พอเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ปกติแล้วด้านซ้ายเนี่ยมันจะ เป็นทิศตะวันตกนะครับ แดดบ่ายมันจะร้อนนะครับ แต่บ้านหลังนี้ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามีร่มไม้นะครับ แล้วก็บ้านทางด้านซ้ายมือนี่บังตัวแดดไว้นะครับ แล้วก็ มีต้นไม้ช่วยกรองความร้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลมโชยเย็นสบายมากเลยนะครับ รั้ว ด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านนี้ก็จะมี เว้นไว้นะครับ เว้นไว้ห่างจากรั้วก็ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นทางเดินนะครับ หรือว่าจะตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ เทดิน ปูหญ้าก็ได้นะครับ เทดินปูหญ้าก็ได้ บ้านหลังนี้ฮะก็พื้นที่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ครึ่งไร่นะครับ หรือก็คือ สองร้อยตารางวานะครับ คือสองร้อยตารางวานะ สามารถที่จะ ทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ ผมร่มไม้ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีความร่มรื่นนะครับ ลม ถ้าลมร้อนมาจากทางด้านซ้ายมือก็จะถูกกรองด้วย ต้นไม้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นต้น มะยมนะครับ แล้วก็ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้สักที <laughs> ผมลืมชื่อทุกทีเลยนะครับ ก็จะเป็น ไม้ดอกนะครับ สีสวยสันสีสันสวยงามเนาะ สีสันสวยงามครับผม อ่า <coughs> ครับ น้ำนะครับที่สำหรับใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นน้ำที่สูบมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ จะถูกเอามาไว้ ใน สระนะครับ ในสระในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็สูบขึ้นแท้งนะครับนะครับ ก็จะสูบขึ้นแท้ง แล้วก็ปล่อยลงมาให้เรา ได้ รดน้ำต้นไม้กันนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยฟรีนะครับ ค่าส่วนกลางไม่มีนะครับ ตรงนี้ อ่า สามารถอยู่กันชิลๆสบายๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าส่วนกลาง จะเท่าไหร่นะครับ ต่อปีนะครับ อันนี้เราแจ้งได้เลย สบายๆนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่นอกนอกโครงการนะครับ แต่ว่า เป็นแพทเทิร์นของโครงการนะครับอ่า นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างนะครับ ใต้ถุนบ้านนะครับ ที่ ถ้าท่านมา ดูของจริงนะครับ จะรู้ว่าโอ้อากาศดีนะครับ มันเย็นสบายนะ มันโล่งโปร่งเย็นสบายนะครับ อ่ะเรา ขึ้นมาดู ชั้นบนกันนะครับ อ่ะพอเราขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้าม นะ ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นอ่า พื้นที่เปล่านะครับยังไม่มีการก่อสร้างอะไรนะครับก็จะเป็น กกนะนะครับทีแรกเขาเอ่อยกล่องนะครับยกล่องไว้แต่ทีนี้พอดีเอ่อช่วง ปีก่อนนะครับฝนตกน้ำขังมาเยอะมากเลยนะครับตรงนี้อ่า กกมันเลยขึ้นนะครับกกมันก็เลยขึ้นนะเท่านั้นเองนะครับถามว่าน้ำท่วมไหมนะครับของเราน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะว่า เอ่อเพราะว่าเรา ที่ตรงนี้นะครับ ถมสูงขึ้นมาจาก พื้นดินเดิมนะครับประมาณสามเมตรนะครับประมาณสามเมตรซึ่งตอนนี้มันก็ลงไปไม่ถึงสามเมตรแล้วครับก็ก็ยุบยุบลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสร้างมาประมาณเข้าปีที่เก้านะครับถมมาเก้าปีแล้วมันก็มียุบยุบลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าตัวบ้านไม่ทรุดนะครับตัวบ้านไม่มีทรุดนะครับก็จะเป็นทั่วไปเลยครับตามอายุปกตินะครับไม่ใช่การ ยุบเพราะมัน มันทรุดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันจะเป็นการยุบตามธรรมชาตินะครับ อ่ะเดี๋ยวสลับกล้องมาดูตัว บ้านนะครับมองจากด้านบนนี้นะ อ่ะมองจากด้านบนนี้นะครับเป็นไงครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากนะผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับใครมาอยู่หลังนี้นะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ นะครับ โคตรคุ้มเลย นะครับ เนี่ยมองไปหลังบ้านนะครับจากบันไดนะครับ นี่ครับ มัน ร่มรื่นกว้างขวางนะครับผมบอกไว้เลยมันแตกต่างจากบ้านที่แบบปลูกเต็มเนื้อที่นะ นะครับ ห้าสิบวานะครับปลูกเต็มเนื้อที่ เฉพาะ ได้ตัวบ้านว่างั้นเถอะทางเดินเล่นรอบบ้านนี้ไม่มีเลยอะไรเงี้ยมันผมว่า มันอึดอัดนะมันอึดอัดนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ทาวน์เฮาส์หรือว่าห้องห้องพักนะครับ ที่เป็นคอนโดอะไรเงี้ยถ้ามาอยู่แบบนี้แล้วจะชอบนะท่านจะชอบเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ สายลมกระพือมาเป็นระลอกระลอกเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ รอบบ้านนี้แล้วก็เงียบสงบนะครับไม่มีเอ่อเสียงดังโครมครามอะไรนะครับไม่ต้องเอ่อรถติดก็ไม่มีนะครับรถติดน้ำท่วมก็ไม่มี บอกตรงว่าเดินทางแถวนี้นะครับ ไฟแดงก็ไม่มีนะครับโอ้โหเหยียบกันสบายเลยนะครับ บอก พูดคำเดียวว่าเหยียบเหยียบแบบเหยียบฉิวเลยนะครับเหยียบฉิวเลยเหยียบ เดินทางกันแบบคล่องตัวสะดวกมากนะครับเพราะว่า เอ่อจะไป สมมุติว่าจะไปเมืองทองนะครับเมืองทองแจ้งวัฒนะนะครับฝั่งตรงข้ามนี้นะครับฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับปากซอยนะครับทางขึ้นทางด่วนอยู่ปากซอยเลยเพราะงั้นสบายเลยครับไปเมืองทองธานีนี่สิบห้านาทีถึงนะครับใครบอกว่า บ้านหลังนี้นะครับอยู่อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาโอ้โหไกลบ้านนอกผมบอกเลยไม่ใช่ นะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่า เอ่อมันเหมือนเป็นเอ่อเขตติดต่อครับเป็นติ่งเป็นติ่งเขตติดต่อนะครับ ก็ปากซอยนะครับปากซอยด้านหน้านะครับก็จะเป็นเอ่อวงแหวนตะวันตกนะครับวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้า ซึ่งจะไปทาง ภาคใต้นะครับ จากภาคใต้มาขึ้นอีสานอะไรเงี้ยครับก็จะใช้เส้นนี้นะครับแล้วก็ ทางด่วนจากแจ้งวัฒนะก็จะมาลงตรงนี้นะครับสุดทางนะครับสุดทางของทางด่วนเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากบางนาหรือมาจากในตัวเมืองกรุงเทพก็ตามนะครับถ้าสุดทางของทางด่วนที่จะมาออกทางด้าน มุ่งหน้าไป สระบุรีอะไรเงี้ยครับสุดทางด่วนคือตรงนี้เลยนะครับทางหน้าปากซอยนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปมาสะดวกมากสำหรับการที่จะเข้าเมืองนะครับแต่ถ้า ไม่อยากที่จะ ขึ้นทางด่วนนะครับไม่อยากเสียตังค่าทางด่วนก็มีเส้นถนนสายสามสี่เจ็ดนะครับที่วิ่งขนานไปกับทางด่วนนะครับ ซึ่งจะไปชนกับตัวปทุมธานีนะครับและสามารถตัดไปออกธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับแล้วก็ตัดออกไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ได้นะครับหรือตัดไปโผล่เมืองทองก็ได้นะครับ หรือจะออกไปทางขวาก็ไปทางนนทบุรีบางบัวทองนะครับได้เลยนะครับ ถนนหนทางสะดวกมากเลยนะครับ ต้องต้องลองมาดูนะฮะอันนี้พูดถึงทางเข้าออกเฉพาะด้านหน้านะนะครับ โครงการตรงนี้เนี่ย ที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่เนี่ยนะครับสามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับสามารถเข้าออกได้หลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวว่าเออเข้ามาแล้วโอ้ยรถติดนะครับผมบอกเลยตรงนี้มันยังชนบทมากเลยนะ อ่ามันยังเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ private อ่ะค่อนข้างส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่มีเอ่อความชอบความส่วนตัว สูงนะครับสำหรับคนที่ชอบความส่วนตัวสูงนะครับไม่ชอบความวุ่นวายนะครับตรงนี้เหมาะกับท่านมากเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมอธิบายด้านหน้าก่อนว่าก่อนปากซอยนะครับ มันจะไปออกทางด่วนที่จะขึ้นไปแจ้งวัฒนะใช่ไหมครับเมืองทองเนาะแต่พอมา ถอยหลังนะครับด้านด้านหลังด้านหลังของโครงการนี้ออกไปทางด้าน ด้านหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับก็จะเป็นเอ่อ ไปออกตรงทางด้าน คลังน้ำมันบางจากนะครับที่จะไปทะลุ ถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดนะครับที่จะมุ่งขึ้นเหนือนะครับอ่าเป็นเขาเรียกสายเอเชียหมายเลขสองใช่ไหมครับสายเก่าอ่านะครับก็ออกได้นะครับ เส้นประมาณ สองกิโลนะครับ ปากซอยหมู่บ้านถึงปากซอยคลังน้ำมันบางจากนี่กิโลหนึ่งนะครับแล้วก็จากบางจากไปถึงสามสี่เจ็ดประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็คร่าวๆให้ให้ให้ไม่เกินสามกิโลครับก็ทะลุสามสี่เจ็ดที่สามารถวิ่งขึ้นเหนือได้เลยนะครับไม่ต้องไปแออัดตัดเข้าตัวเมืองอยุธยานะครับไม่ต้องเลยเป็น บายพาสนะสายเก่านะครับวิ่งยาวได้เลยนะครับตรงนี้ เดินทางสะดวกนะครับเป็นทางที่สองแล้วนะนะครับทางที่สองนะครับที่สามารถทะลุได้นะครับแล้วก็มาทางที่สามอ่าออกไปหน้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะ เลี้ยวขวานะครับเลาะไปด้านหน้านี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับ พอไปถึงหน้าหมู่บ้านด้านนี้นะครับอ่าสุด ก็จะเป็นคลองนะครับ เราก็เลี้ยวขวานะครับ พอเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับเลี้ยวขวาด้านนี้ มาถึงบ้านหลังนี้นะครับ เห็นแท้งน้ำไหมครับนั่นเห็นแท้งน้ำเนาะอ่าก็เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ก็วิ่งยาวไปเรื่อยนะครับ ตรงไปนะครับ ตรงไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วก็ ไปสุดนู่นเลยครับ สุดถนนก็จะเป็นด้านหน้าของ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ จากตรงนี้ไปก็ประมาณสามกิโลนะครับเนี่ยวิ่งยาวไปเลย แล้วก็เป็นถนนทำใหม่นะครับ แสงสว่าง ไฟถนนก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ วิ่งตลอดทางสวยงามมากนะครับ ลัดเลาะไปตามสนามกอล์ฟนะครับ อ่าลัดเลาะไปตามสนามกอล์ฟได้เลยนะครับ นู่นเลยครับ สุดนู่นเลยสามกิโลนะครับ มันจะไป ทะลุเส้น หน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ อ่าใครยังไม่เคยมานะครับ หรือว่าใครเคยมาแล้วก็อาจจะพอเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่ามองมองฝั่งตรงข้ามของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรปุ๊บเนี่ยมันจะมีคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับ ถนนเส้นนี้มันก็จะ เลียบคลองนะครับเลียบคลองไส้ไก่นะครับ วิ่งตรงไปถนนดีมากเพราะเขาเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วนะครับเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ลาดยางนะครับถนนลาดยางสวยงามนะครับ สไตล์แบบ country country เลยนะครับแบบวิ่งชิวเลยนะอ่าร้อยหนึ่งเหยียบ อืมไม่ได้ไม่ได้มันคดเคี้ยวนะครับสัก หกสิบแปดสิบพอนะครับหกสิบแปดสิบพอนะครับ สบายนะครับ วิ่งวิ่งกันสบายมากเลย แล้วก็ เส้นหน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ที่ที่พาดผ่านหน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ก็ทำใหม่นะครับ ถนนกว้างมากนะครับเพิ่งเสร็จภายในปีนี้แหละนะครับเพิ่งไม่น่าเกินสามเดือนนะครับโอ้โหถนนใหม่กิ๊กเลยนะครับ ถนนใหม่กิ๊กเลยแล้วก็ รถน้อยนะครับบอกเลยว่ารถรถแถวนี้นะครับ ชุมชนมันมันไม่ใช่ชุมชนแออัดครับ มันเป็น คันที่วิถีพื้นบ้านอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ มันเป็นวิถีพื้นบ้านที่แบบชาวบ้านอยู่กันสบายๆนะครับ อยู่กันสบายๆเลยนะครับ ไม่ วุ่นวายนะไม่จอแจนะครับ อย่างที่บอกครับ ไฟแดงไม่มีครับ เหยียบตะพืดนะครับ เหยียบตะพืดเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ในเมืองมานะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะผมบอกเลยว่าโอ้โห แบบพอกลับเข้าเมืองทีนะครับ เข้าเขตตัวเมืองทีนี้แบบหงุดหงิดนะครับ ท่านจะหงุดหงิด เพราะว่า หลุดจากนี้ไปไม่กี่กิโลนี่เจอไฟแดงอย่างเงี้ยเข้าตัวเมืองไปอย่างเงี้ยเจอไฟแดงโอ้ยเซ็งนะครับบอกเลยว่าเซ็งถ้าเกิดใครอยู่ตรงนี้นะบอกเลยว่าโอ้ท่านจะชอบมากนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันดีนะครับ บรรยากาศมันดีมากเลยนะฮะ มีแต่ทุ่งนะครับ แล้วก็รอบๆบริเวณนี้มีแต่ทุ่งนานะครับ เลยเลยที่เปล่าตรงนี้ไปนะครับ ก็ ข้ามข้ามคลองไส้ไก่ไปก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ด้านนี้ก็ทุ่งนานะครับ บอกเลยว่าร่มรื่นเย็นสบายมากเลยนะครับอ่ะ ทีนี้เรามา ดูกัน ว่าในตัวบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มันเรามีแปะ นะครับ แปะหินไว้ด้วยนะครับ แต่บอกเลยนะครับนี่บ้านหลังนี้นะครับไม่มีคนอยู่มา ตั้งแต่สร้างมาไม่มีคนอยู่เลยนะครับเป็นเป็นเป็นบ้านใหม่ไม่ใช่บ้านมือสองนะครับเป็นบ้านที่สร้างสร้างมาแล้วเอ่อไม่มีใครมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อ่าก็เลยขายนะครับขายเลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเรา เปิดประตูเข้าไปประตูจะเป็นประตูกระจกบานใหญ่นะครับ หลังนี้นะครับก็ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับมี มีเฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่างยกให้หมดเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์เรายกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ่า ก็ใครเข้ามาชมแล้วนะครับก็รบกวนช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์ให้ด้วยเนาะเผื่อใครนะครับที่อยากมีบ้านนะครับสวยๆดีๆนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับคุ้มค่ามากกับการที่ท่าน จะเสียเงินนะครับกับการที่ท่านจะเสียเงินนะครับเพราะว่าเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับหลังใหญ่พื้นที่เยอะนะครับพื้นที่สองร้อยตารางวานะครับแล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบ สบายๆนะครับอยู่แบบ country country นะครับไม่วุ่นวายนะครับไม่วุ่นวายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ห้องรับแขกนะครับพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับ อ่าเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกแบบนี้นะฮะแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ทุกตัวนะครับ เราให้หมดนะครับเนี่ยถามว่า ไม่มีคนอยู่จริงหรือเปล่าจริงนะครับนี่ดูนี่นิดนึงนะครับ อ่า สลงฉลากพลาตรงพลาสติกนี่สวงสวิตช์ไฟนี้เราไม่ได้แกะออกเลยนะครับก็คืออยู่ไงอยู่งั้นนะครับช่างทำไว้อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ครับยังไม่ได้ ทำการที่จะแกะมันออกนะครับก็คือยังไม่มีใครอยู่นะครับบ้านหลังนี้ยังไม่เคยมีใครอยู่นะครับ แต่มาก็มีแค่ว่าเออมาเออ พักคืนหนึ่งแล้วก็ไปนะครับตรงนี้ สบายๆเลยนะเห็นไหมฮะตรงนี้นี่หมดเลยเปิดกระจกมานี่ลมเย็นนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมครับ ต้นไม้ กระพือกระพือนี่ก็คือมันมีลมอะครับ เย็นสบายมากนะครับ ก็ใครบอกมันสูงไปก็ก็ตัดได้ครับนะอ่าเราสามารถตัดได้นะแต่งเราตัดแต่งต้นไม้นะครับ ให้สวยงามได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็อยากจะแนะนำเนาะอ่าอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับชอบความเงียบสงบเนาะ นะครับ คนที่ชอบความเงียบสงบนะครับอ่ะเปิดหน้าต่างด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ปลูกต้นไม้ก็ก๊อกแก๊กแก๊กนะครับมีกระต๊อบน้อยนะครับกระต๊อบน้อยปลูกอยู่แล้วก็ปลูกต้นไม้ก็ก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำไฟนะครับน้ำใสไฟสว่างนะครับสามารถใช้ได้นะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมเลยเอาจินนี่ทำอะไรลูก หืมจินนี่ทำอะไรครับเล่นอะไรเนี่ยไหนดูดิ จินนี่แอบเล่นอะไรครับอ่ะ มุด <laughs> จะมุดเข้าไปทำไมล่ะลูกฮะ มันใช่ไหมไหนไหนดูดิเอ้ยอืม อ่า ไหนพรีเซนเตอร์ให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ป๊าหน่อยอ่า แม่ร้ายจริงๆเลยลูกสาวนะครับผม ลมเย็นสบายมากนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็เห็นไหมครับน้ำใสไฟสว่างนะครับ ทุกอย่างใช้การได้ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนมาเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะครับข้างบนนี้จะมีห้องนอนนะครับสองห้องนะ ข้างบนนี้จะมีห้องนอนสองห้องนะครับเปิดประตูเข้ามานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เตียงที่นอนมีให้แล้วนะครับมี มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างนะครับเหลือแค่ ทีวีนะครับเหลือแค่ทีวีนะกับเสื้อผ้าของท่านเท่านั้นเองนะครับ อ่าเนี่ยครับดูครับเดี๋ยวเปิดไฟ อ่ะ โอเคนะครับแล้วก็ มีตู้กระจกนะครับ เครื่องแต่งหน้าต่างๆนะครับสามารถที่จะ เข้ามาพักอยู่นะครับพักอยู่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมออกมาด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็มี นะครับ ใหม่กิ๊บๆเลยนะไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็มีเวลาที่สำหรับที่เรา จะเปลี่ยนผ้าเนาะเออใคร อยากมาดูหรือว่าอยากมาลองนอนนะอ่าอยากมาลองนอนมันดีไหมเนาะเผื่อจะได้เลขนะครับ <laughs> เผื่อจะได้เลขนะครับเราก็ลองมาดูกันนะครับอันนี้ก็มีเปลี่ยนไว้ให้สำหรับ คนที่มานะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันไม่มีใครมาอยู่จริงๆนะครับยังไม่มีใครอยู่จริงดูโคมฟงโคมไฟนี่ประตงปฏิยังอยู่เลยนะครับยังอยู่ปกติเลยเนาะอ่า นะครับแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับผมบอกได้เลยว่ายกให้หมดนะครับขายขายยกให้หมด ยกให้หมดเลยนะครับด้านหลังนะครับนี้อ่าเปิดหน้าต่างมาเป็นไงครับ ที่กว้างนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับตัวโรงเรือนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังคานะครับก็ต้อง ต้องขึงใหม่เนาะนะครับเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นบริเวณ หลังบ้านนะครับดูจากด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ โล่งโปร่งสบายนะครับ ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมี ปัญหานะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรที่แบบ โจรขโมยงัดแงะนะครับไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหม พลาสตรงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยครับ อ่าเปิดไฟซิอ่านะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับสวยงามนะครับปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ สุขภัณฑ์ใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ หรือว่ามีตรงไหนนะครับที่อยากให้ จัดการให้ก็บอกได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อจริงๆนะครับเราก็ พร้อมที่จะทำให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง service นะครับที่จะขึ้นไปด้าน บนฝ้านะครับใต้หลังคาจะไปดูอะไรเผื่อเช็คดูหลังคงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับสบายเลยนะฮะอันนี้บอกได้เลยว่า พร้อมอยู่นะครับพร้อมอยู่ได้เลยนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับอันนี้สบายมากนะครับ มาจินนี่ชอบเลยเลยนะลงมาครับลูกลงมาครับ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 อ่าลงมาครับโอเค ไหน นะฮะอันนี้เฟอร์นิเจอร์นะครับครบ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองเป็นไงครับ แทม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 นี่ นะฮะ เป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับ โต๊ะตู้เตียงนะครับที่นอนที่นอนพร้อมหมดเลยนะครับ สามารถเข้ามาอยู่ได้เลยอ่าเหลืออย่างเดียวทีวีกับเสื้อผ้าของท่านเท่านั้นเองนะครับกับ อ่า ของใช้ส่วนตัวท่านเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็มี ไว้ให้เหมือนกันนะครับ นะฮะ กริปกริปนะครับ ถ้าไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะซื้อแต่ทีวีนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นตู้กระจกนะครับ ไหนมาดู ห้องน้ำสินะครับอ่ามาดูห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องนอนที่สองนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับก็กระเบื้องผนังก็จะเป็นสีเทานะครับลายหินอ่อนนะครับกระเบื้องสีเทาลายหินอ่อน ครับ ตรงนี้ทำอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นต่างระดับนิดนึงนะครับต่างระดับนิดนึงนะเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ก็ถ้าท่าน เพื่อนๆนะครับถ้ามีใครนะครับสนใจเนาะก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับนี่เรามองไปข้างนอกเป็นไงครับ บรรยากาศดีนะนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับลมโชยเย็นสบายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบบรรยากาศข้างนอกเราก็เปิดแอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน <coughs> กลัว เพื่อนๆบอกกลัวแอร์ใช้ไม่ได้เปิดก่อน ฮะ เห็นไหมครับ แอร์ทำงานฮะ เย็นฉ่ำเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยจะใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ใช่ไม่ค่อยใช้งานแล้วใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยใช้งานก็คือสภาพยัง เหมือนไม่มีใครใช้แหละครับอ่าเอาอย่างนั้นละกันเนาะ นี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับพาทุกท่านมาชมนะครับบรรยากาศทั้งบริเวณตัวบ้านนะครับรอบบ้านเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น ในบ้านนอกบ้านนะครับก็พาทุกท่านชมนะครับสำหรับไลฟ์นี้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับบอกเลยว่าใคร สนใจจริงๆนะครับก็ โทรมาคุยกันเนาะครับโทรมาคุยกันแล้วก็ขอเช่าเข้าชมบ้านหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวผมพาชมนะครับแล้วก็มาคุยเรื่อง หลักการอะไรกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือลงลงขายไว้แล้วนะครับลงขายไว้ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ โทรมาคุยกันนะครับขอ